พี่น้องสบายดีเนาะ มาพบมาขอกับพี่เสือบ้านพูแพงเนาะพี่น้องวันนี้มาร้านขาเด้อ มางาน งานอำเภอพานทองเนาะงานลอยกระทง มากับแม่บ้าน เบาลี่เพิ่น เบาลี่ไปซื้อยังไว้เบาลี่ ฮะ ยังเลยนะ
ซื้อใบพัน
อ๋อเสือไปพันเลยเถอะ เออตึงเลยเนาะมาลี เฮาเด้อไม่โกนเหรอ
เอ๊ะซอยให้ซอยเอาซอย
ซอยบ่
มึงมีอีกเดียวเป็นอะไรนะ
มีบ่ซอย
มันจะเป็นอะไรเสร็จแล้ว
งานคนโบราณอะไรเนาะ อยากได้ไมโครนอันหนึ่งแล้วเนาะ ใบไมโครน เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้ว ลุงขายผลไม้ ขายอันนั้นเนาะ ขายต้นทุเรียน
เอาหรือเปล่า
คนมาลายเนาะ ไหนอะไร
นี่ถุงมือนะถุงมือ
ใช้ถุงมือ บ่จะปันไดนะ ต้นใหม่เนาะพี่น้องต้นทุเรียนก็มีนี่ แต่ที่ยังบ่พร้อมเด้อ ที่พร้อมไม่สร้างเอาได้ ไปหาสิบต้น ไปปลูกอยู่บ้าน ไม่ได้ต้นใหม่เนาะพี่น้อง คนลุงเขาขาย เป็นขายมาขายอยู่หน้าอำเภอ เขาไม่ได้เขามาลงกันนี่เขาบอกลงมันตี ก็ให้ยกเลิกร้านขายเยอะอยู่ เสื้อผ้า เสือ เสือคนเนาะ มาไปเนาะ คนลายอยู่ น้ำเถอะ ร้านค้าร้านค้า ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวลาย
เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
ผู้สาวลาย
ใต้ช่องฟรีซนะครับ
ตลาดค้า เริ่มแล้วพี่น้อง วัน สองทุ่มครึ่งเนาะ คนกำลังหลังมาก
นะครับแล้วเอาแป้ง
มาขาย
ไว้
หาซื้อยังดิ
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
ซื้อกับเขาวะ
สงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากอะไร
หาซื้อกับเขาซื้อยัง
ของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับเหล่านั้น
คนลาย มาขาย นี่เอาพี่น้อง
ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วย
จะกินยังก็กินไข่ก็มียำ
ต้นหนึ่งนะครับ
โอ้กุ้งทอดนี่ยังนี่มีตุ๊กแตนนี่ยังคือ
เพราะฉะนั้นความอร่อย ไว้ความโดดเด่นของเฉาก๊วยจากเมืองลาวนั้นอยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับ
บ่วะ เป็นตะกินอยู่บ่น้อยลิ
จะเหนียวนุ่มอร่อย
เป็นตะกินอยู่บ่
น้ำหวานคือหอมหวาน
มันแหมยาวยัง ซื้อยังไปกิน นอนเลย กลับบ้านแล้วเนาะ โอ้หมากยังหลัก ยังเลยเนี่ย ยังเห็ดเป็นตุ่มๆนี่นะ เขาคิดว่าหมากใหม่ว่าแม่นเนาะ งานทำนี้เนาะบหลาย คนกำลังหลังมาอยู่ ก็บอกเขาจะจัดงานใหญ่อยู่แต่ว่า เสียโอกาสนำ พวกนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องคำว่าสบายดีเนาะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันเนาะ จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ